สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เรามาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงนี้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นแบบพัฒนาทักษะนะครับ ในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดของป.5 นะครับ ในหน้าที่ 157 นะครับ ข้อ 1 ข้อใดเป็นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินทั้งหมดเลย 1 แร่ป่าไม้ 2 รถไถสัตว์ป่า 3 หินเครื่องจักร 4 โรงงานสติปัญญามนุษย์นะครับ 2 พ่อของนารินจ้างคนเก็บผลไม้3 คนใครคือผู้ประกอบการ 1 นาริน 2 พ่อของนาริน 3 คนเก็บผลไม้ 4 คนงานในสวนผลไม้นะครับ 3 สิ่งใดไม่ใช่ปัจจัยในการผลิตสินค้าและบริการ 1 แรงงาน 2 ทุน 3 ที่ดิน 4 กำไรนะครับ 4 ในการทำนาสิ่งใดจัดเป็นทุน 1 ชาวนา 2 ที่นา 3 ปุ๋ย 4 เจ้าของนานะครับ 5 การบริหารจัดการเพื่อให้เกิดสินค้าต่างๆ ข้อความนี้กล่าวถึงปัจจัยการผลิตใด 1 ที่ดิน 2 แรงงาน 3 ทุน 4 ผู้ประกอบการนะครับ 6 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีในการผลิต 1 เป็นวิทยาการที่แก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นในการผลิตนะครับ 2 เป็นแนวคิดใหม่ที่ยังไม่มี การนำมาใช้ในการผลิต 3 เป็นสิ่งที่ทำให้การผลิตมีความยุ่งยาก 4 เป็นเทคโนโลยีที่หาง่ายและมีราคาถูกนะครับ 7 ข้อใดเป็นเทคโนโลยีทางการเกษตร 1 เครื่องหว่านเมล็ดข้าว 2 เครื่องปั่นน้ำผลไม้ 3 เครื่องปรับอากาศ 4 เครื่องซักผ้านะครับ 8 เทคโนโลยีการผลิตมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคยกเว้นข้อใด 1. ปริมาณสินค้าจำนวนมากขึ้น 2. สินค้าคุณภาพเพิ่มมากขึ้น 3. ราคาของสินค้าเพิ่มสูงขึ้น 4. ผลิตสินค้าได้รวดเร็วขึ้นนะครับ 9. ข้อใดเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาสินค้าและบริการมากที่สุด 1. รายได้ของผู้ผลิต 2. รายได้ของผู้บริโภค 3. ระดับอายุของผู้บริโภค 4. ราคาวัตถุดิบในการผลิตนะครับ 10ถ้าผู้บริโภคเป็นกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นผู้ผลิตควรผลิตสินค้าอย่างไรนะครับ 1. สินค้าที่มีราคาแพง 2. สินค้าที่ทันสมัยและมีสีสันสดใส 3. สินค้าที่มีผู้นิยมใช้เพียงบางกลุ่ม 4. สินค้าที่มีอายุในการใช้งานยาวนานนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมเรียนรู้ในวันนี้เอาไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสัปดาห์หน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับ